สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาที่ The Beach กลางกรุงค่ะ เป็นคาเฟ่อยู่แถวลาดกระบังนะคะ อยู่ตรงข้ามกับปาซิโอเลยค่ะ มุมถ่ายรูปเพียบเลยนะคะ คาเฟ่เขาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง ห้า ทุ่มเลยนะคะ วันนี้ที่เรามาก็ท้องฟ้าก็ออกครึ้มๆหน่อยเรามาคือเปิดพอดีเลยค่ะ เขาก็จะมีทั้งอาหารคาวของหวานแล้วก็เป็นเครื่องดื่มนะคะ มีทั้งค็อกเทล ม็อกเทล แอลกอฮอล์ก็มีนะคะ แต่ถามเจ้าหน้าที่เขาแล้วค่ะ ค็อกเทลจะเริ่มขายตอนบ่ายโมง แต่แอลกอฮอล์ก็คือมีทั้งวันเลยค่ะ ที่นั่งก็คือจะมีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor นะคะ นี่มาถึงเจ้าหน้าที่ก็พามานั่งริมน้ำเลยค่ะ อากาศดีมาก ลมเย็น เมนูอาหารก็มีเยอะมากนะคะ อาหารจานเดี่ยวก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นพิซซ่า สเต็ก ส้มตำ เมนู kids ก็มีนะคะ นี่คือเป็นโซนที่นั่ง indoor นะคะ ส่วนอีกฝั่งตรงข้ามก็คือเห็นเขาเขียนเป็นคาเฟ่แต่ว่าก็สั่งข้ามกันไปกันมาได้ค่ะ ทานอาหารอิ่มแล้วก็เดินเลือกมุมถ่ายรูปกันได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาลองแวะกันไปดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย